ป่าซางพวกเรานี่โจรกันเลยอ่ะหิวก็หิวอาหารก็ไม่มี
ใช่
<laughs> ตังก็ไม่มีเพิ่งออกจากหมู่บ้านหลังนึงหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราไม่มีตังค์ที่จะซื้ออาหารกินอ่ะขอเขาเขาก็ไม่ให้เนาะ
ใช่ ใช่อะเขาไม่ให้อ่ะ
โจรจริงๆเลยอ่ะ พี่สาบานเลยนะ
แล้วอาหารก็แพงด้วย
ถ้าพี่มีเงินพี่มีทองถ้าพี่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะพี่จะเอาเงินเนี่ยไปบริจาคสำหรับคนที่ยากไร้คนที่ไม่มีอาหารแบบพวกเราตอนนี้ แล้วเห็นหมูไหมพี่ชอบกินหมูมากแต่ว่าพี่ไม่อยากฆ่าด้วยมือของตัวเองอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
มันน่าเศร้าอ่ะ
ใช่แล้วต่างคนต่างไม่กล้าฆ่าเนาะเราก็ไม่กินแล้วกัน
อืมสวัสดีเจ้าหมู
ไปเถอะเจ้าหมู ออกไปเถอะฉันไม่กินพวกเธอหรอกโอ้ยหิวจังเลยป้าหิวไหมพี่หิวเนี่ยพี่ไม่อยากวิ่งเลยกลัวพี่เหนื่อยอ่ะหิวมากๆในตัวมีแค่เหล็กสงสัยเราพี่แอ๊กเหล็กสงสัยเราต้องทำทำเกี่ยวกับไม่ตัดไม้ก็ขุดเหมืองเนาะปาเนาะเฮ้ยปา
หิวสิ
เฮ้ยข้างหน้ามาอะไรอ่ะ เราไปดูกันเร็วๆ
อะไรหรอ
ไม่รู้สิ
เอ้ยอะไรทองทองอ่ะแสบตาจัง
เฮ้ยพี่เห็นทอง เฮ้ยเดี๋ยว ปาข้างหน้ามันซอมบี้หมูนี่เต็มเลย
ฮะ ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันทองคุยกันคุยกันปาใช่ใช่ทองจริงไหมเราลองถือหน่อยเฮ้ยทองจริงๆ
โอ้ย ใช
ปาจะบอกนี่ว่าจะเป็นประตูของพระเจ้านั่นมันประตูมิติไปเห็นปะประตูพระเจ้าปาแล้วคุณคุณทองแล้วอุ้ยทอง
่ ว้าว เฮ้ยแล้วพวกนั้นจะไอ้นั่นไหมอ่ะจะทำร้ายเราไหม
น่าจะไม่ทำร้ายน่าจะเป็นประตูศักดิ์สิทธิ์อะดูดิอุ้ยประตูทองอุ้ยทองอันนี้ก็ทองอันนี้ก็ทองเฮ้ยปาพี่ว่าเราไว้ที่นี่ไหมพี่กลัวว่ามันเป็นของคนอื่นอะวางไว้ตรงนี้แล้วกันวางไว้ตรงนี้ก่อนนะวางไว้
โอ้เราขอนะ ดูดิ อ่ะอ่ะวางวางไว้โอเค
วางไว้วางไว้ปลาตัวนี้มันเป็นตัวมิติจริงด้วยอะลองเข้าไปไหมเฮ้ยหมูออกมาเต็มเลยพี่ว่าไปหนึ่งสองสามฮึบปลานี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โห
โอเค โอ้ ใช่
นี่มันโลกแห่งทองปลาอุ้ยทองเต็มเลยปลาตัวนี้สิทองโอ้โหนี่ก็ทองนั่นก็ทองไอ้นี่ก็ทองอูปลา
โอ้ ว้า ว โอ้ยแสบตาไปหมดเลยอ่ะโอ้
ใช่ปลาแล้วดูขุดไปเรื่อยๆก็มีแต่ทองทองเต็มไปหมดเลย
ใช่ทองทองเอ้ย
อย่าบอกนี่ว่าเรารวยแล้วโอ้รวยแล้วเราโคตรดีเลยนะปลาเนาะโอ้โห
ใช่ไง
ปลาเราไปไหนต่อดีไปเดินเล่นกันดีกว่าไปดูดิปลาที่นี่มีแต่ทองอ่ะโอ้โห
ใช่อ่ะ
เฮ้ยข้างล่างมันน้ำทองเหรอปลาน้ำทอง
ว้า ว ว้าว
เห็นปะน้ำทองเฮ้ยไปดูกันโอ้โหด้านล่างมีแต่น้ำทองทำไมที่นี่ถึงมีน้ำด้วยวะเนี่ยเหมือนที่นี่เหมือนเป็นที่จมน้ำมาก่อนนะเนาะโอ้โหมีแต่ทองครับทุกคนครับโอ้โห
ใช่ ทองเหรอ โอ
ทองปลาขุดทองอ่ะขุดทองอ่ะโอ้ทองเต็มไปหมดเลยปลายอดนะปลาเนาะเฮ้ยลงไปข้างล่างต่อไปลงไป
้ ยอดไปสิสุดยอดไปเลยอ่ะคือแบบว่าเราเป็นมหาเศรษฐียิ่งกว่าแบบ
ลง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 นี่ลงนี่ ใช่แล้วเราเป็นยิ่งยิ่งรวยรวยทุกคนไปไหนนะอ๋อนี่ไปโคตรรวยดูข้างล่างไหม
รวย อยู่นี่ อืม
เฮ้ยปลา ข้างหลังน้ำน้ำทองเฮ้ยทองไงเดียเฮ้ยเฮ้ยปลาพี่ก้าวไม่ออกโอ้ยพี่พี่ก้าวไม่ออกก้าวขาไม่ออก
ฮะ อ้า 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 นะมัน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 
พี่โดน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 ทองดูดปลาอ่าสึนามิเหรอเนี่ยปลา
เออ เฮ้ย
โอ้ โอ้ยปลาปวดหัวจังเลยอ่ะ เออปลานี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ยปลา
มึนอ่ะมึน ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยไม่ใช่ปลาได้ป่ะใครอ่ะ
ฮะใครอ่ะแล้ว
เฮ้ยจะบอกนะว่าที่ปลาปะเนี่ย
แล้วทำไมฮะ
เฮ้ยทำไมพวกเรากลายเป็นทองอ่ะ
เฮ้ย พี่แซมเหรอ
ใช่แล้วทำไมพวกเรากลายเป็นทองแล้วทำไมแล้วทำไมเราเราถึงอยู่บนโต๊ะทองวะเนี่ย
เออใช่ใช่ไง เออ
ฮะ
แล้วแล้วตอนนั้นเราเราโดนอะไรอะสึนามิเหรอ
น้ำน้ำสึนามิทองทำไมเรากลายเป็นทองอ่ะเฮ้ยเฮ้ยปลาเห็นไหม
เออ โห ฮะ
พี่เดินไปแล้วมันกลายเป็นทองอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าปลาพวกเรากลายเป็นมนุษย์ทองไปแล้ว
เฮ้ย เอ
ไอ้ทองจริงไหมเนี่ยดูก่อนเช็คก่อนเลยโอ้ทองจริงด้วยปลานี่เราเดินไปไหนเราก็ไม่มีทองอะปลาทุกคนดูดิครับไอ้ปลาพี่เราพวกเราพวกเรารวยแล้วเนี่ย
ใช่ไงรวยเลยเลยอ่ะ
แต่ว่ามีแต่ทองไอ้นี่นี่หมู่หมู่บ้านตอนแรกนี่หว่าปลาไปดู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 
ตอนแรกอืม้เป็นไงล่ะเป็นคนที่ไม่สนใจเรา
โอ ปลา ใช่แล้วตอนนี้เรารวยแล้วก็กลายเป็นทองแต่เขาจะตกใจไหมเนี่ยดูดิโอ้โหพวกเราเรากลายเป็นทองฮะปลาพี่อยากลองครับดูว่ามันทองจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองต้นไม้ก่อนไปเร็วไปเร็วชิบเฮ้ยเอาชิบละชิบ
ใช่ ยา ฮู เอ้า
เราเราห้ามเข้าใกล้ต้นไม้เราต้องตัดต้นไม้ห่างๆอย่างห่วงๆโอเคเดี๋ยวลองลองครับดูลองครับลองครับดูทุกคนครับโอ้โหเรากลายเป็นทองไปแล้วฮะตอนนี้ชีวิตเรา
เออ ใช
เดี๋ยวล่องครับสิครับนี่ไงทองจริงด้วยปลาดูนี่สิปลาเดี๋ยวเฮ้ยอ๋อโทษลืมปลาอันนี้ดูดิถ้าปลาลองเอาทองสองก้อนวางวางวางห่างกันดูเอาทองเป็นเม็ดอะทองทองเป็นเม็ดอะวางแล้วมันได้เป็นทองแปดก้อนแล้วเรากลายเป็นนักปั๊มทองไปแล้วเนี่ยลองดูเห็นปะนี่มันเป็นพลังของมนุษย์ทองแน่เลยดูดิครับสองอันมันกลายเป็นทองครับสองอันกลายเป็นทอง
ฮะ เอ้า ทองสอง ฮะ เฮ้ย มันก็เหมือนกันมัน
เฮ้ย
ค้าสองอันเลยนะยังไงอ่ะ
ใช่แล้วเอาเอาทองที่เป็นก้อนอะวาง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 อันนั้นกันอะวางเหมือน stick อะ stick ครับดาบอะครับของอะเป็นไงได้ปะลองดูลองดูได้ไหมได้ไหมได้เปล่าได้ไหม
อ่า โอเคเดี๋ยวจะพยายามว้าว
ดูดิฮะเราปั๊มทองได้เราเราปั๊มทองได้รัวๆเลยเนี่ยทุกคนดูดินี่ฮะเป็นเราเป็นมนุษย์ทองเราปั๊มทองได้รัวๆเลยเราใช้แค่สองก้อนมันได้ทั้งแปดก้อนเลยป่ะเห็นปะ
เฮ้ย ว้าว ว้าว
โอ้โห
ว้าวล้นตัวแล้วตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วล้นตัวแล้วอุ้ยหนัก
ใช่ปลามันเป็นพลังของทองปลาทำชุดกอทำชุดทองก่อนทำชุดทองกอทองกอทอง
ชุดทองก่อทองใช่ไหม
นี่นี่กอทองกอทองไปแล้วนี่ครับทุกคนครับเรากลายเป็นมนุษย์ทองไปแล้วฮะเดี๋ยวมาดูพี่
อืม ใช่ไง
พี่กลายเป็นมีเสื้อเกราะทองไปแล้วนี่เอาดาบทองด้วยแล้วกันนะฮะเอาดาบทองรู้สึกว่าของเหล็กจะดีกว่านะของเหล็กจะดีกว่าโอเคเอานี่ทองทองทุกอย่างครับตอนนี้
ต่อไปก็ ของทองพังไวใช่ไหมล่ะ
โอ้โห ใช่แล้วพังไวต้องครับค่อนข้างจะเยอะหน่อยไม่เป็นไรปลาแค่นี้พอแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วฮะไหนๆก็รวยแล้วอยากฆ่าอยากฆ่าสัตว์ฮะอยากฆ่าแกะเฮ้ยอีอีฆ่าทิ้งเลยอี
อืม ไหนเอ้าแล้วได้บอกว่าไม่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 อยากฆ่าสัตว์ไง
เออนะไม่เป็นไรหรอกนี่ทำให้บ่อน้ำที่กลายเป็นทองรวยแล้วตอนเนี้ยปลา
เรารวยแล้วใช่ไหม ยาฮ
เฮ้ยปลาพี่มีแผนวะมันแกล้งหมู่บ้านนี้กลายเป็นทองไหมเฮ้ยไปเด้ไปเด้ไปเด้ดูดิทุกคนดูตรงพื้นดิ
ู ไปดิไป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  อื ม
เอาตรงพื้นกลายเป็นทองหมดเลยข้างหลังอ่ะโอ้โห
แย่ไปเลย
นี่เรากลายเป็นทองหมดเลยนะฮะเฮ้ยทำเป็นทองได้ทำ
ไง พวกชาวบ้าน ที่ดูถูกเรา
นี่ทำบ้านเขากลายเป็นทองนะนี่นี่ทำเป็นทองหมดเลยนี่เฮ้ยเดี๋ยว
หมู่ รู้สึกว่าเนี่ยหมู่บ้านเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านมันรวยไม่ใช่เหรอบ้านมันจะรวยขึ้นดิ
เออ
ไม่เป็นไรหรอกนะช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกนี่เราเป็นคนดีด้วยคนเลวด้วยใช่แล้วนี่เรากลายเป็นคนดีและคนเลวนะฮะโอ้โหหมู่บ้านนี้หมู่บ้านสวยอ๋อสวยอ๋อกลายเป็นทองหมดเลยฮะไอหมู่บ้านนี้มันรวยอยู่แล้วไงรวยยิ่งกว่าเดิมอีกไงโอ้โหบนบ้านเลยฮะดูนี่เราแค่แตะเราแค่แตะข้างมันก็รวยเลยนะปลาด้วยมะโอ้โหนะฮะ
แต่แบบ เออเรามีไม่อั้น ใช่ไง นี่ไง นี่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  ใช่ โอ้ดูดิเขามองกันใหญ่เลยอ่ะ
มองดิมองดิตกใจเลยสิเอ้ยบ่อน้ำปลาบ่อน้ำพุทองบ่อน้ำพุทองนี่บ่อน้ำพุทองนี่นี่นี่
โอ้ดูดิ เออ นี
นี่
่
นี่นี่นี่บ่อน้ำพุทองนี่บ่อน้ำพุทองครับทุกคนครับนี่กลายเป็นทองให้หมดกลายเป็นทองให้หมด
ทอง
เป็นไงปลาเฮ้ยปลาพี่อยากลองสร้างบ้านที่นี่ไหมสร้างบ้านที่นี่ไหมให้มันกลายเป็นทองอ่ะไปไปแต่ว่าเราต้องเรา
ยอดอ่ะ โอเคไป เราจะมาตั้งถิ่นฐานที่นี่
ใช่แล้วเราเราไม่ต้องขุดบล็อกทองเลยป่ะเราเอากองครับแล้วก็เราก็ปั๊มทองปั๊มทองเหมือนเดิมปั๊มทองไปปั๊มทองไปปั๊มทองแล้วก็ทำให้ก็ให้ให้บล็อกให้บล็อกกลายเป็นก้อนก้อนบล็อกนี่
โอเค อ่ะฮะ อ่า ได้เลย
กลายเป็นก้อนบล็อกนี่
อื
นี่ทุกคนครับนี่ครับโอ้โห
สร้าง
โคตรรวยฮะบอกเลยรวยโคตรฮะพาเรากลายเป็นคนรวยสุดแล้ว
ก้อนทอง เออเราไม่จำเป็นต้องขุดให้เสียเวลาเนาะ
ใช่แล้วเราไม่ต้องขุดให้เสียเวลาเลยถึงตัวเราจะกลายเป็นเออกลายเป็นอะไรนะกลายเป็นทองแต่เราก็ต้องไม่ต้องไม่ต้องขุดให้เสียเวลาเพราะเราฉลาดจัดเลยนะฮะนี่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 
ใช่จีเนียสไง
วางไว้วางไว้วางไว้นี่วางไว้อย่างนี้วีวางไว้ครับทุกคนครับนี่โอ้โหป้าไปนั้นขอปั๊มทองสักครู่แล้วกันนะฮะตอนนี้นะฮะในตัวพวกเราก็มีทองโคตรเยอะเลยนะบาเนอะเราจะลองดูว่าจะสร้างบ้านได้หรือเปล่านี่นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมไปตัดไม้เพิ่มเป็นสองกองนะฮะแล้วเมื่อกี้ชาวบ้านเขาเอาอาหารมาให้เราบาเขาบอกว่าเราเขาเขาขอบคุณมากเว้ยที่ทำให้บ้านเขากลายเป็นทองเว้ยเขาบอกว่า
ว้าว โห ใช่ว้าว อ๋อ
นี่เขาเลยให้อาหารเรามาแบ่งกันเลยครับนะเขาขอบคุณเรานะฮะมาทุกคนครับเราจะพันธมิตรกับบ้านหลังนี้นะฮะแบบหมู่บ้านหลังนี้เราจะสร้างบ้านทองแล้วไปผจญภัยต่อไปในที่ที่อื่นนะทุกคนครับตอนนี้เรากลายเป็นมนุษย์ทองเรียบร้อยแล้วมานะมา
ได้
พาลองเรา
เราจะสร้างยังไงอ่ะ
สร้างบ้านทองซะตรงนี้ดีกว่ามาสร้างบ้านทองนะสร้างบ้านเป็นทองเลยนี่เราสร้างบ้านบ้านเราเนี่ยกลายเป็นทองไปเลยฮะ นี่ที่ความจริงเราวางไม้ธรรมดาแล้วเราเราเนี่ยก็ได้นะความจริงนะวางไม้ธรรมดาแล้วเราก็ค่อยเดินชนเราก็ได้นะความจริงนะเออแต่แต่ว่าตอนนี้ทองมันง่ายมันหาง่ายกว่าทุกคนครับตอนนี้ทองสำหรับผมนะมันหาง่ายมากนะป่ะเนาะมันหามันหาง่ายกว่าไม้ผมอย่างเงี้ยตอนนี้นะฮะโอ้เนี่ยวางประตูไป
หาง่ายอ่ะ <laughs> ถ้าเราเผลอโดนเดินชนขึ้นมานะ
นี่เรียบร้อย ใช่แล้วเดี๋ยวถ้าพี่เดินชนประตูเป็นไงวะนะเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคได้อยู่นี่ป่ะพื้นเราพื้นเราหรือพื้นเรานี่ไม่ต้องปูเลยป่ะพื้นเราไม่ต้องปูเลย
หวังแบบ เดินได้ทั่วๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เป็นเอง
ใช่แล้ว นี่ทำอะไรทำกระจกกระจกเหรอกระจกใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมโอเคเราวางตรงนี้ทุกคนครับนี่ครับบ้านเราทุกคนครับบ้านเราโคตรรวยนะทุกคนครับนี่ครับผมกลายเป็นทองนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เอ้ยพี่แซมเออเป็นกระจกบานใหญ่เลย
กระจกบานใหญ่ได้ได้ได้นี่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 นะเอานี้ออกนี่วางนี้ดีกว่านี่กำลังสวยเลยครับตรงนี้ออกครับผมโอ้โหบ้านเรานี่สบายนะทุกคนครับนี่บ้านบ้านเรานี่ก็กลายเป็นทองนะฮะนี่โอ้โห
ใช่ทอง
คุมเราคุมธีมทองใช่ไหมบ้านนะเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเราจะกลับเป็นคนยังไงวะทุกคนอันนี้อันนี้คือข้อหนึ่งนะที่เราไม่รู้นะว่าจะกลับเป็นคนยังไงดีโอ้โหนะครับกลายเป็นทอง
โอ้ อยากกลับไปเป็นคนอ่ะกลัวคนอื่นจะจำเราไม่ได้อ่ะคนที่รู้จักเราอ่ะก็มีเยอะแยะอะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วเดี๋ยวเขาไม่รู้จักเราใช่แต่ว่าเราก็มีความสุขในการมีเงินนะแต่เราไม่มีความสุขของผมนะเอ้ยเราโอเคที่มีเงินแต่เราไม่มีความสุขที่มีแบบว่าที่มีอะไรประมาณนี้นะมีเยอะมีเยอะไปก็ไม่ดีนะฮะผมบอกแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาเงินเนี่ยไปบริจาคหมู่บ้าน เอ บี ซี หมู่บ้านหลังนี้กันนะฮะเพราะหมู่บ้านนี้ความจริงก็ไม่ได้รวยอะไรมากนะครับเขาแค่โม้ไปงั้นแหละครับทุกคนความจริงเขาจนนะเขาบอกผมมาแล้วนะเขาจนนะฮะจนแบบไม่มีเงินใช้แล้วประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราวางหน้าต่างสี่คูณสี่หมู่บ้านเรารวยจะจัดเลยทุกคนครับไม่รู้จะรวยยังไงแล้วแบบก็รวยเกินนะครับอืมไม่ได้โม้นะ
ว้าว เออ
โอ้โหดูดิป่ะ
รวยจัดจัดเลยอ่ะ
วางตามพี่เลยวางตามฝั่งขวาเลยพี่มาที่พี่ขุดทรายให้นะฮะตอนนี้ครับผมอาวุธของเราเนี่ยก็มีเต็มไปด้วยทองหมดเลยนะตอนนี้ว่าไงชาวบ้านไม่เจอกันนานเลยในป่าที่มาที่พี่ขุดทองให้นะนี่ทุกคนครับบ้านเขาได้รวยมากเลยนะเขาบอกว่าเขาจะทองเนี่ยไปทำเอ่อเจ้าของหมู่บ้านนะฮะแบบลุงคนเมื่อกี้นะเขาบอกว่าเขาจะเอาทองเนี่ยไปพัฒนาหมู่บ้านใหม่นะเขาบอกว่าเป็น
ได้เลย
reverse ใหม่ตอนนี้ผมกำลังหาทราย
บูบูรณะบูรณะ
บูรณะมหิดลไม่ใช่ละหาหาพื้นที่ที่มันเป็นน้ำนะทุกคนนะเพื่อที่เราจะตามตามหาอะไรวะผมตามหาไอ้ทรายนะฮะปาเชื่อปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
พี่ว่านะเว้ยที่เรากลายเป็นทองเพราะว่านั่นแน่เลยป่ะเพราะว่าเราโดนเซอร์มิหรือเปล่าวะใช่ไหม
น่าจะใช่อ่ะ
ใช่ทุกคนคิดว่าใช่ไหมครับทุกคนจะคอมเมนต์นะฮะใช่ครับผมว่าเราเป็นแบบนี้เพราะว่า
เราถึงได้เป็นแบบเนี้ย แล้วแล้วเราจะหาทางยังไงเนี่ยแก้ปัญหายังไง
นั่นเด็ เนี่ยตอนนี้พี่กำลังคิดอยู่ว่าเราหาทางกลับไงดีตอนนี้ฮะเรา ทุกคนดูนะฮะวิ่งข้างหลังไปวิ่งมานะครับกลายเป็นทองหมดแล้วฮะคือง่ายเลยป่ะพี่วิ่งไกลๆนะพี่ไม่ต้องกลัวหลงเลยเว้ยเพราะมีทองตลอดมีทองตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงติดต่อกับเราอยู่นะไม่เจอทรายแล้วเดี๋ยวพี่เอาทรายไปให้
ใช่เดี๋ยวน้องสะกดรอยตามพี่ไปน้องก็หาเจออ่ะ
เออจริงแบบแทบแบบว่าไม่ต้องนั่นเลยเนาะไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องแบบไม่ต้องไม่ต้องกลัวหลงเลยครับทุกคนนี่ขุดทรายนะนี่
ใช่แล้ว
โอ้โหอาวุธเรานี่ถ้ามีไม่จำกัดแน่นอนครับผมสิ่งแบบว่าคือตอนนี้ทองผมนะฮะในโลกนี้ในโลกของผมนะฮะตอนนี้แบบว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าไม่จำกัดนะฮะสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตนี่นะครับโอ้แต่ว่ามันลำบากเนาะเวลาเราเดินชนอะไรอย่างเงี้ยมันต้องกลายเป็นทองหมดเลยครับนี่คือข้อสิ่งลำบากนะฮะโอ้
<laughs> ใช่
ไปแล้วเราไปสร้างบ้านทองแล้วเสร็จดีกว่า
ดีนะที่เราไม่ได้แบบเดินชนสัตว์แล้วสัตว์กลายเป็นทองอืมเราก็ไม่มีอะไรกินแล้ว
อืม เออถ้าโดนถ้าท่านได้นี่โห นั่งสารทองเลยแล้วไม่มีอะไรกินเลยจริงนะอย่างนั้นนะใช่ไหมเจ้าแกะเจ้าแกะแบบอ่าใช่แล้วใช่แล้วนะฮะเราเดินกลับกันดีกว่าทุกคนครับโอ้หมู่บ้านหลังนี้โอ้โหหมู่บ้านนี้เท่มากเลยนะฮะกลายเป็นทองหมดแล้วหมู่บ้านหลังนี้ผมบอกเลยว่าเจ้าของบ้านนี้เขาดีใจแน่นอนครับทุกคนครับเขายิ้มแบบ
ดีใจ
ยิ้มเฉิมมาครับอืมยิ้มเฉิมมาครับ
ยิ้มแก้มปริเลย
ไปปลาไงบ้างบ้านทองเราเป็นไงบ้างบ้านทองเราสวยปะ
เป็นอย่างเงี้ยแหละ
พี่กำลังกลับไปฮะพี่เอานี่มาเรียบร้อยแล้วผมลืมขุดหินเลยทุกคนครับเดี๋ยวมาไปขุดหินก่อนขุดหินตรงตรงนู้นแล้วกันตรงนู้นตรงนู้น ป้าพี่กำลังเอาหินไปให้ครับตอนนี้หินเต็มตัวเลยยี่สิบอันนะครับเต็มตัวตอนไหนวะนะเอาไปกำลังไปให้นี่เอาทองนี่มาเก็บไปด้วย
สวัสดีจ้าพี่แซม
สวัสดีจ้า ที่บ้านบ้านเราเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โหสวยจ้าเลยฮะทุกคนครับบ้านเราเป็นการเป็นทองฮะนี่เราปิดหลังคาตรงนี้ปิดหน้าตรงนี้ปิดบ้านตรงนี้โอ้โหโคตรจ้าครับทุกคนครับบ้านเราเนี่ยเราผมวางอันนี้เพิ่มก่อนเดี๋ยวนี่มันทรายนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ออกนี่เราต้องเอาไม้มาทับอย่างนี้แล้วก็นี่มาอย่างนี้เชิบเชิบเชิบอย่างนี้เรียบร้อยวางกล่องค้าไปเชิบแล้วก็เอ่อทำเตาเผานะครับตรงนี้ปลาเราไม่มีฐานนี่หว่าทุกคนครับไม่เราใช้ไม้ก็ได้นะครับสิ้นเปลืองดีนี่เรียบร้อยเอาไม้เชื้อเพลิงมาตรงนี้นี่วันนี้เรียบร้อยโอ้โหโคตรสวยฮะเดี๋ยวปลาวางนี้อย่างนี้เลยเหรอทองพี่เอาออกอ่ะนี่นี่โอปลาครับเป็นไงบ้านเราเป็นกี่ชั้นสองชั้นไหมเดี๋ยวพี่กำลังทำชั้นเพิ่มให้หรือเป็นชั้นเดียว
สิ้นเปลือง ใช่แล้ว สองชั้นเหรอ
ชั้นเดียวหรือสองชั้น
เนี่ยบ้านใต้ใต้ใต้หลังคาก็ได้
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่ทำทางขึ้นให้นะฮะบันไดเราไม่ทำอะไรมากนะวางอย่างนี้เลยครับทุกคนง่ายดีเชิบเชิบนี่วางเป็นแบบว่าเป็นบันไดธรรมดานะฮะวางอย่างนี้เชิบเชิบเชิบโอ้โหบ้านเราแบบ
ค่ะ อืม
ทุกคนคิดว่าจะออกมายังไงผมว่าออกมาสวยแน่นอนครับใช่ครับรวยจัดเลยแต่ว่าเราต้องหาทางออกจากที่นี่นะป่าเพราะว่าเรากำลังติดกับดักที่นี่อยู่นะ
รวย ฮะ
เรากลายเป็นทองอ่ะเราโลภมากหรือเปล่าทุกคนครับผมว่าเราไม่อาจจะโลภมากเกินไปนะมีส่วนนะเราอาจจะโลภมากนะหรือว่าเราได้พอจากพระเจ้าขออะไรได้อย่างนั้นใช่ไง
เหรอ อาจจะเป็น ส่งผล ฮะ ใช่เหรอ
ขออะไรจากพระเจ้าใช่แล้วเราขออะไรได้งั้น
บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วแต่ว่าผมห้ามโดนไอ้นี้นะห้ามห้ามโดนเตาเผานะฮะไม่งั้นมันกลายเป็นไอ้นั่นทันทีกลายเป็นทองทีนะฮะโอเคเราวางประตูดีๆนะฮะวางเงี้ยเรียบร้อยโคตรสวยงามไหนข้างบนเป็นไงบ้างครับบ้านทองเราอันนี้บ้านนี้ผมอาจจะสร้างให้พวกแบบว่าชาวบ้านเขาอยู่กันนะฮะอาจจะไม่ได้สร้างตัวเองอยู่นะเพราะว่าสร้างไปก็ก็ผมไม่ได้อยู่อยู่ดีนะฮะ
เออไม่ได้อยู่
เดี๋ยวไปพี่คอยตกแต่งให้โอเคตกแต่งฝั่งนี้โอเคสวยครับผมเฮ้ยจะไปแล้วโอ้ไม่นะเตาเผาเนี่ยข้อเสียนะฮะเตาเผากลายเป็น
โอเค น้อง ทำเป็นหลังคา
<laughs> กลายเป็นทองไปแล้วต้องเผาใหม่เหรอเนี่ยไม่นะ
มันทำให้เราใช้ชีวิตลำบากขึ้นอ่ะ
ใช่แล้วลำบากอยู่นี่นี่โอ้เราต้องไปขุดทรายมาด้วยคุณคนครับนั่นเดี๋ยวมาขุดทรายสักครู่เอ้ยตรงนี้มันน่าจะมีนะผมเดานะเฮ้ยแถวนั้นน่าจะมีทรายนะตรงนั้นครับตรงนั้นจะเป็นอ้ามีทรายจริงด้วยโอเค เดี๋ยวปาสักครู่นะพี่ไปขุดทรายก่อนนะ
โอเค
ทุกคนคิดดูนะครับว่าถ้าทุกคนแบบมีของแบบพวกเราทุกคนจะเอาทองไปทำอะไรกันอย่าลืมคอมเมนต์กันนะฮะถ้าทุกคนสามารถแบบว่ามีของแบบสามารถแบบเป็นทองมนุษย์ทองแบบพวกเราได้ทุกคนจะเอาเงินไปทำอะไรอย่างแรกเลยนะฮะสามข้ออ่ะขอทั้งหมดสองสามข้ออ่ะสามข้อน่าจะเล็กๆน้อยๆสำหรับคนดูนะฮะคนดูคิดว่าถ้าสามข้อนั้นทุกคนเอาทองไปทำอะไรกันถ้าเป็นปลาทำไงแบบข้อแรกอ่ะพี่ขอก่อนแล้วกันนะถ้าเป็นพี่นะเว้ยถ้าพี่มีทองขนาดนี้นะอย่างแรกเลยพี่จะบริจาคสองเลยพี่จะซื้อของที่ชอบสามเลยพี่จะให้ของที่ให้แบบของที่ชอบสำหรับคนรักไว้แบบว่าทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่แฟนปู่ย่าตายายครอบครัวแบบนู่นนั่นให้หมดเลยทุกคนให้ทุกคนนะฮะไงคนดีจะจัดเลยนะฮะถ้าแบบมีทองขนาดนี้นะ
อ่ะ อืมใช่ ค่ะ น้องก็เหมือนพี่นั่นแหละเออมันการถ้าเรามีได้อะไรเยอะๆเนี่ยเราก็
เออ ใช่พี่จะเอาไป เอาไปเติมเกมเอาไปเติมเกมหมดเลยพี่จะ
มีแบบว่าการให้เนาะการให้แล้วก็ปรารถนาสิ่ง
พี่ พี่จะเอาไปเติมเกมเอาไปเติมเกมได้ไหมนะ
ที่แบบชอบอะ เติมเก็บ
เพื่อไปเติมเกมนะเอาไปเติม Free Fire อะไรเงี้ยนะเห็นเขาชอบทำกันนะเออบ้าบอโอเคขุดขุดตรงนี้ออกตกรู้สึกว่าเราไม่พอต้องไปติดเพิ่มนะตอนนี้เราชุบชุบอย่างนี้นี่ครับบ้านเรา
เออ เอ้าทำไมมันไม่เท่ากันอ่ะ
เริ่มรวยแล้วเบอร์เราบ้านเราเริ่มรวยรวยจริงๆนะทุกคนครับมาเรารอ
รวยจัด
เผาเสร็จนะฮะใช่แล้วรวยแบบรวยมากๆเลยทุกคนครับให้ดูนะป่าคิดดูป่าเราตีมูลค่าบ้านหลังนี้ที่พี่ว่าแบบยี่สิบพันล้านว่ะทุกคนคิดว่าบ้านหลังนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ฮะทุกคนครับพี่ว่าก้อนหนึ่งนี้สักประมาณสักเจ็ดล้านนะก้อนหนึ่งมากกว่าเจ็ดล้านแน่นอนครับทุกคนประมาณสัก
ใช่ เยอะมากอะมูลค่าเยอะเกิน
ถ้าเป็นเพชรบล็อกหนึ่งประมาณเจ็ดสิบล้านได้เอ้ยเจ็ดสิบกว่าล้านได้นะเจ็ดสิบเอ้ยเจ็ดสิบหมื่นล้านเจ็ดสิบแสนเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดแสนล้านอะบล็อกหนึ่งอะของ
เอาเจ็ดแสนล้าน
เอาหายอีกแล้วโอ้โหต้องไปขุดหินใหม่อีกแล้วผมลืมแล้วทุกคนครับโอ้ต้องไปขุดทรายมาด้วยเนี่ยคือข้อเสียนะทุกคนครับมาเดี๋ยวขอครับไอ้นี่ก่อนเลยอาวุธทองนะฮะนี่โอ้โห
เอ้า สู้ๆพี่แซม
บอกเลยทุกคนครับนี่ครับมีข้อเสียเหมือนกันนะฮะบ้านเรานี่ไม่น่าจะมีเฟอร์นิเจอร์นะป่ะเนาะเพราะว่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์ที่เกี่ยวทองเลยนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปขุดทรายเพิ่มไปไปขุดหินหน่อยพี่ขุดทรายเองโอ้ครับ
ว้าวสวยขึ้น เฮ้ย ขุดหินใช่ไหม
ใช่แล้วขุดหินหน่อยอาวุธทองเนี่ยข้อดีก็มีนะฮะคือมันขุดไวนะแต่ข้อเสียคือพังง่ายมากเลยนะนี่อันนี้ข้อเสียมากเลยนะโอเควางไว้อย่างเงี้ยเรียบร้อยสวยงามไปพอฮะเฮ้ยขอสักบล็อกหนึ่งได้พอดีครบโอเคไปพี่กำลังเดินกลับไปนะฮะนี่เหมือนเรามาทำเหมือนเรามาเอาชีวิตรอดเลยนะป่ะเนาะเออเราก็แต่เราเป็นคนจนนะครับทุกคนเข้าใจไหมฮะเป็นคนจนเป็นแฟนจนเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยเนาะเคยฟังไหมฮะน่าจะเคยฟังกันนะฮะโอเค
เนี่ย โอ้ลำบาก ลำบาก ใช่ โคตรเก่า
ปลามีหินไหมเอาหินมาหน่อย
มีอยู่สิบ
เอามาหน่อยมาหน่อยเอาหินหน่อยครับนี่ครับเราได้หินแล้วทุกคนครับนี่ครับหมดเลยมีทองไปก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียกระจกเอ่อพี่ยังเผาไม่เสร็จเลยนะนี่อุ้ยเกือบโดนอีกแล้วอันนี้อ่ะวางงี้ไปแล้วก็วางทรายอ่าวางนี่วางทรายโอ้เรียบร้อยสวยงามโอ้ปลาครับบ้านทองเราแบบโอ้ย
แล้วกระจกอ่ะ โอเค สุด
ดีนะฮะแต่เราหน้าเราก็กลายเป็นทองไปแล้วฮะทุกคนดูดิฮะตัวเรากลายเป็นทองหมดแล้วนะฮะโอเคขายเลยบล็อกหนึ่งว่าไงชาวบ้านคุยอะไรกันน่ะอ๋ออ๋ออ๋อพูดทำเสียงอะไรไม่ได้นอกจากห่อเดี๋ยวบ้านลองดูหน่อย
จัดประหลัดบอก เป็นทอง เอ้ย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  มาดูเหรอเห็นไหมดูบ้านสิเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยปลาเขาบอกอันนี้อันนี้ยังติดไม่เสร็จเหรอหรือวางกระจกไอ้ตรงนั้นไอ้ชั้นใต้หลังคาน่ะว่าขาดอะไรชั้นใต้หลังคาขาดอะไรพี่มันยังมีรูอยู่เลยนะข้างบนน่ะ
เราว่านะไม่ต้องหรอกเราให้ให้ข้างบนให้มันเป็นลมพัดเย็น
ลมลมพัดลมเพ่เลยเฮิบเฮิบ
ๆเนี่ยลมพัดเย็นๆเนี่ยเป็นบรรยากาศดีนะ
พี่ว่ายังไม่พอปลาพี่ว่าต้องการอีกต้องขาดอีกครับทุกคนนะขาดเดี๋ยวโอเคขาดเอ่อขาดไม่บอกดีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขาดอะไรอ่ะ อ้าว
ขาดขาดขาดกระจกไงกระจกเผาอยู่อยากได้หินหน้าอยากได้หินหน้ามีหินไหม
เดี๋ยวเราไปหาหินเพิ่ม
เอาหินมาหน่อยเอาหินมาหน่อยพี่ได้หินมากเลยตอนนี้นะฮะ
ได้เลยจ้า
ตอนนี้ในกระจกแล้วครับทุกคนครับชาวบ้านบ้านเราสวยหรือเปล่าโกเลมบ้านเราสวยเปล่าถ้าชนโกเลมมันโกเลม
เขามายืนมุงดูบ้านเราเยอะมากเลยเห็นไหม
ใช่แล้วนี่เขาเขานินทาเรื่องบ้านเราแน่เลยโอ้ดูบ้านหลังนั้นสิโอ้มันรวยหมดแล้วบ้านเราเยอะเลยนะเนี่ย
เออ
ใช่แล้วฮะบ้านเรารวยแน่นอนนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงเออตอนนี้บ้านเรานี่โคตรจะสวยนะหรือวางกระจกดีกว่าปาเมื่อกี้มีคนมาดูบ้านเราเต็มเลยดูดิเห็นไหม
ใช่ไงเขามามุงดูเห็นไหมล่ะเขามาดูข้างใน
มีคนมีคนอยู่ในบ้านเราด้วยมีคนอยู่ในบ้านเราด้วย
เออเป็นไงล่ะ
เฮ้ยพวกชาวบ้านฉันให้แล้วกันใช่แล้วชอบป่ะสิเอ๊ะชอบไหม
มาเดินดูอะสิ ชอบ ชอบใช่ไหมล่ะเอ้ยเดินขึ้นไปข้างบนเปล่าดูไหมมาดูข้างบนไหม
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม ชอบเปล่าชอบเปล่าแอะแอะไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่โอ้มันมันมัน
จริงเหรอ
มันกลัวเราอ่ะมันส่ายหน้าใส่เราอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่มันหันดูดิแต่แบบยังไงอะเฮ้ยแต่มันมันก้มหัวให้เรานะ
นี่เอาวางผิดวางผิดเออไม่เป็นไรสวยแล้วฮะ นี่วางนี่วางงี้โอ้โคตรสวยเลยฮะโอ้บ้านเราเนี่ยโคตรอลังการทุกคนครับนี่ครับ
แบบว่า สวย
โอ้ต้องมีกระจกวางเพิ่มได้นะแต่แค่นี้ก็พอแล้วทุกคนครับนี่เป็นไงฮะสำหรับบ้านเรานะฮะ
แค่นี้สวยแล้ว
ไอ้ปลาเราลองมาดูมันอยู่ในบ้านเรากันเร็วบ้านเข้ามาเข้ามานี่นี่นี่เข้ามาทุกคนครับเป็นไงทุกคนครับบ้านเราโคตรสวยนะนะบ้านเนาะมาดูมุมนี่มุมตรงนี้สวยปะโอ้สดชื่น
ว้าว ไปไปไป ว้า ว ใช่ สวย มีแต่ทอง
ใช่แล้วมีแต่เพชรมีแต่ทองไม่มีแต่ทองอย่างเงี้ยมีเพชรแต่ว่าพื้นข้างหน้าไม่ค่อยสวยเลยนะดูดิกลายเป็นทองหมดเลยอะ
ค่ะ <laughs> ใช่อ่ะเออฮะ
ปลาเฮ้ย ข้างล่างอะไรอะน้ำอะไรวะเขียวๆไม่รู้มาดูดิตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ในบ้านเราในห้องเราเนี่ย
อะไรอ่ะ อะไรอะน้ำเขียวๆอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนทองเลยอะมันเหมือนทองที่เราโดนเจอเมื่อกี้ไอ้สึนามิทองอะทำไมมันเหลือแค่เนี้ย
คืออะไรอ่ะ หรอ
เฮ้ยปลาลอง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 จุ่มดูไหมเพื่อเราจะกลับบ้านก็ได้ ไปหนึ่งสองสาม
โอเค อ๋อ
ว้า เอ้ย ปลา
อ๋อ
นี่เรากลับมาแล้วเนี่ยทุกคนเรากลับมาแล้วไอ้ปลา
ใช่ เย้
นี่เราไม่กลายเป็นทองแล้วแล้วประตูก็หายไปแล้วด้วยแต่ว่าเขาให้เดี๋ยวพี่ได้ทองมาหกสิบสี่อันน่ะน่าจะเป็นของฝากแหละพี่ว่านะของฝากจากชาวบ้านมั้งไม่รู้เหมือนกันโอ้โหแต่เรามาอยู่ที่นี่เฉยเลยเอาเป็นว่าก็ไปก่อนแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
อ๋อ ใช่ หรอ
subscribe ด้วยแล้วกันนะครับคราวหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าพวกเราสองคนจะเจออะไรกันอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับแบบเดาว่าข้างหน้าเนี่ยเราเจออะไรกันเองนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนครับบ๊ายบายพี่ปาไป
ค่ะ บ๊ายบายครับ
เราทองที่มีอยู่ไปสร้างบ้านกระต๊อบเล่นๆกันเดี๋ยวไปไปแล้วฮะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายครับ
ใช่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 ไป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 
ไปแล้วฮะกดไลค์ด้วยครับผมบ๊ายบายฮะบ๊ายบายแล้วกดไลค์ด้วยครับผมบ๊ายบายแล้วไปเออกดไลค์ให้บ๊ายบายครับ